ว่ามา
ท่านพญาจันเทพขอรับ ใบบอกทัพพิษณุโลกเกณฑ์ทัพหัวเมืองเหนือทั้งปวงได้พร้อมแล้วสิ้นมิเกิน2 ราตรีกองทัพผสมพิษณุโลกจะถึงกรุงศรีอยุธยาขอรับ
พ่ออยู่หัวเอกทัต มีรับสั่งอานัตสัญญาณ ให้เคลื่อนกองทัพเมื่อใดหรือ
บัดกองทัพผสมพิษณุโลกมาถึง จากนั้นหนึ่งเพลาวัน คืออานัตขอรับ
ทัพอาสาของเรา และกองทัพกรุงศรีอยุธยา ไพร่พล เสบียง บริบูรณ์พร้อม ขุนทหารอาสาแห่งข้า จงเตรียมตัวให้มั่น วันเคลื่อนทัพสู้ศึก
ขอรับ